ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับเรื่องแปลกๆแบบบุญชูวันนี้นะครับ เราก็จะมาพบเกี่ยวกับเรื่องของรถโบราณนะครับวินเทจมากเลยแล้วก็ ที่สำคัญนะครับผมว่าน่าจะมีคันเดียวในโลกครับ ที่เอาไฟนะครับลูกไฟต่างๆเนี่ยครับพริบเนี่ยครับเกิดความสวยงามนะครับใช้ไฟเนี่ยไม่น้อยกว่า สามถึงสี่พัน นะครับดวงเลยทีเดียวนะครับ นะครับตอนนี้ก็นับกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับ อันนี้นะครับเป็นรถซีตรองนะครับอายุอานามก็ ประมาณสักแปดสิบปีนะครับเขาบอกว่ารถคันนี้เข้ามานะครับในปลายสมัยรัชกาลที่ห้านู่นนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้งาน ได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ได้เปลี่ยนเครื่องไปแล้วนะครับ รถซีตรองรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเขาบอกว่าเป็นรุ่นที่สองนะครับรุ่นนี้ยังเป็น ระบบช่วงล่างยังไม่ใช่เป็นระบบไฮโดรนิวเมติกนะครับเป็นระบบพื้นฐานนะครับแต่ก็ได้เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วนะครับเป็นเครื่อง สาม เอส นะครับผมก็ไม่รู้ว่าของยี่ห้ออะไรนะครับแต่บอกว่า วิ่งนี่ฉิวเลยนะครับ ก็เอา เจ้าของรถนี่นะครับก็เอามาโชว์นะครับใน งานว่าวแฟนตาซีนานาชาตินะครับในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม นะครับ ธันวาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ที่สนามนะครับหลังเทศบาลเมืองพะเยานะครับท่านใดนะครับอยากจะมาพบนะครับกับรถคันนี้สัมผัสกับยนตกรรมคันนี้นะครับก็มาชมกันได้ได้เลยนะครับและที่สำคัญก็คืออย่างนี้ครับ เวลารถวิ่งเนี่ยนะครับไฟที่ล้อก็จะหมุนตามนะครับ เออผมว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากแล้วจะ เดินไฟมาจากไหนล่ะครับถ้าอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญ ลูกๆหลานๆหรือว่าพี่น้องเรานะครับที่สนใจเรื่องแปลกๆนี่นะครับ มาเยี่ยมชมนะครับกับ รถคันนี้แล้วกันนะครับเป็นรถซีตรองนะครับอันนี้คือ เจ้าของรถนะครับท่านก็พยายามอธิบายให้ฟังนะครับว่าเนี่ยเวลารถวิ่งเนี่ยนะ ล้อมันก็จะหมุนไปด้วยแล้วก็ไฟก็จะหมุนไปด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากครับ ต้องไปสอบถามกันนะครับว่าท่านทำยังไงและเจ้าตัวท่านก็บอกว่า ตัวท่านเองเนี่ยไม่ได้เรียนไฟฟ้ามาแต่ว่าท่านมีใจรักด้านนี้ครับมีใจรักด้านนี้แล้วก็รถคันนี้นะครับมีเคยมีคนมาขอซื้อ ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ตัวท่านไม่ยอมขายครับท่านพร้อมที่จะเอารถคันนี้มาเป็นรถแฟนตาซีเพื่อที่จะ ให้ลูกๆหลานๆได้เห็นได้ชื่นชมนะครับและที่สำคัญตัวท่านเองนั้น ก็มีความรู้นะครับเกี่ยวกับ เรื่องของว่าวแฟนตาซีต่างๆซึ่งท่านเองก็จะ เอาว่าวนี้มาโชว์ด้วยนะครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับ มายังพี่น้องเรานะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ในช่วง วัน ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ณ สนามอเนกประสงค์หลัง เทศบาลเมืองพะเยาก็ติดกวานนะครับ ก็สามารถที่จะ มาดูกันได้ แล้วก็จะได้มี ชมนะครับ ซุ้มว่าวแล้วก็การเล่นว่าวนะครับ นานาชาติแฟนตาซีเนี่ยสวยงามมากเลยทีเดียวครับ ผมพูดได้เลยนะครับว่า โอกาสที่จะได้มาเห็นสิ่งเหล่านี้ในจังหวัดพะเยา มีโอกาสน้อยมากครับ ดังนั้นนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องแปลกๆแบบบุญชูนะครับ ก็บอกเล่าเก้าสิบโดยบุญชูกมุตมาโนดครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기...